ทุกคนที่มาที่นี่ที่วัดไอ้ไข่เนี่ยก็จะมาถ่าย วิดีโอตรงนี้ไว้ เป็นที่ระลึกหรือว่ารับชมค่ะทุกคนเนี่ย เยอะมากเลย โชคลาภเงินทองสมหวังเงินล้าน ร่ำรวยเงินทอง เนี่ยก็จะนำมาแก้บนก็จะมี วัวกระทิงบ้างก็จะมีไก่แจ้ไก่อู โน่นเต็มลานไปเลย เยอะมาก แดดด้วยเนี่ย